สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ เป็นช่วงโชคลาภหล่นทับค่ะ เย้ โอเคมาเลยครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยรู้ดวงเพื่อบริหารชีวิตนะคะ วันนี้ค่ะครูใจกวางก็มีเกณฑ์นะคะ การโคจรนะคะของดาวบนฟากฟ้า ซึ่งจะส่งผลกระทบกับชีวิตของแต่ละท่าน ว่าจะเกิดอะไรกับชีวิตเราบ้างนะคะ ในลัคนากรกฎไหนใครชอบเสี่ยงโชคนะคะ ใครเกิดลัคนากรกฎนะคะ ให้กดเลขสองมาให้หน่อยนะคะ ลัคนากรกฎเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยดาวเดินประมาณวันที่ไปปลายเดือนมิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคนกรกฎ ดาวพระศุกร์นะคะ ท่านเสด็จเข้าภพลาภะนะคะอ่าหมายความว่าอะไร ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้าเนี่ยประมาณสัก สี่สิบ วันกรกฎเสี่ยงโชคไม่ได้ ซื้อหวยไม่ถูกหรือว่าทำอะไรโชคลาภก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซื้อแล้วก็อ่าซื้อลอตเตอรี่ก็เฉียดไปเฉียดมาใช่ไหมคะครูใจกวางเห็นท่านที่เกิดกรกฎบ่นอุ๊บอย่างเงี้ยเยอะมาก เพราะอะไรคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา สี่สิบห้า วันเนี่ย อ่าดาวโชคลาภเนี่ยนะคะเข้าสู่ภพประก็คือว่าท่านไม่ค่อยได้กำลัง แต่พอตั้งแต่วันนี้ที่คุณเห็นคลิปเนี่ยเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนั้นนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นภพลาภะเป็นทั้งภพพันธุบ้าน และลาภะของเราเข้าสู่เรือนเกษตราธิบดี แปลว่าคุณจะได้ลาภผลเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะทีเนี้ยคำว่าลาภอะค่ะมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่ใช่หมายถึงแค่การซื้อลอตเตอรี่ มันยังหมายถึงกิจการที่เราหวังผลลัพธ์ คาดการถึงผลลัพธ์ ที่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ คุณก็จะ success ในช่วงเนี้ยจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ทีเนี้ยนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยของท่านที่เกิดลัคนากรกฎนะ มีพระเสาร์เล็งโอเค ภาวะเครียด ภาวะสูญเสียเรามีอยู่แล้ว แต่ถ้าดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเดินดีเข้าเรือนเกษตรท่านมาจากภพพันธุบ้าน ครอบครัว เลขที่บ้านที่อยู่อาศัย ออฟฟิศที่ที่คุณอยู่ประจำตกตำแหน่งลาภะครูใจกวางไม่ได้มาให้หวยนะคะ แต่ว่าครูใจกวางมาบอกคุณว่าคนกรกฎช่วงนี้มีโชคลาภอาจจะเป็นเรื่องการงาน หรือว่าเป็นได้ลาภผลจากครอบครัวได้มรดกได้บ้านได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ครูใจกวางโหราศาสตร์ไทยรู้ดวงเพื่อบริหารชีวิตค่ะ เฮงๆปังๆค่ะ